อินฟูบางท่านผมย้ำนะหรือนักร้องบางท่านไม่ได้ทุกคนนะ เฮ้ยทำไมคุณถึงวิ่งเข้าไปหาวัดแล้วกิจกรรมบุญอันนี้มันมีสิ่งจะต้องตั้งคำถามกิจกรรมบุญที่คุณจัดขึ้นเนี่ยมันบุญเพื่อวัดพระบาทน้ำพุหรือมันบุญเพื่อตัว ของคุณเอง ยี่สิบล้าน ท่านฟังไม่ผิดนะครับ เรื่องยี่สิบล้านแต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าคือถ้าถามผมนะ ผมก็รู้สึกเห็นใจหลวงพ่ออลงกตมากถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันเหมือนกับมีคนพยายามจะเข้ามาหากิน กับหลวงพ่ออลงกตเยอะมากคุณผู้ชมฮะ นอกจากหลวงพ่อจะต้องไปพิสูจน์ตัวเองแล้วเนี่ยบุคคลต่างๆซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าจริงหรือเปล่าที่คนสนิทของหลวงพ่อมาบอกให้ฟังว่ามีดาราศิลปินบางคนพยายามจะเข้าไปวัดพระบาทน้ำพุก่อนหน้านี้ แล้วบางคนนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะเอออันนี้ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดนะไม่ได้บอกว่าเขาผิด หรือแม้แต่เป็นอินฟูบางคนใช้คำนี้ก็แล้วกัน เข้าไปหาหลวงพ่อแล้วเหมือนกับลูกศิษย์ท่านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า ไปแสวงหา แหมผมใช้คำว่าไงดี แหมจะเรียกแสวงหาเดี๋ยวเขาก็จะโกรธเอาหน้านะ เข้าไปเพื่อไปขอจัดกิจกรรม แต่เงินหลวงพ่อท่านเองเนี่ย เหมือนกับจะต้องเป็นคนออกให้ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจอีกเพราะทางลูกศิษย์เดี๋ยวผมต้องเอ่ยอ้างนิดนึงเขาไปเจอกับทนายรณรงค์แก้วเพชร แล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านมีเมตตาใครมาขออะไรเนี่ยก็ให้มันจึงทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยยังมีบางเคสคุณผู้ชมก็คือบางทีเป็นดาราเหมือนเข้ามาประมาณบอกว่าเนี่ยอยากทำกิจกรรมนะเนี่ยอยากจะให้วัดพระบาทน้ำพุนะเช่นจะทำกิจกรรมเช่นเป็นคอนเสิร์ตการกุศล แล้วประเด็นก็คือมาบอกกับหลวงพ่อว่าเช่นกิจกรรมคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกะขายบัตรเนี่ยสัก หนึ่งพัน ใบบัตรเนี่ยเอาจะเราราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะฮะแล้วสุดท้าย ก็เหมือนกับจะขอให้หลวงพ่อเนี่ยออกงบให้ แล้วคำถามที่คนเคยใกล้ชิดหลวงพ่อตั้งข้อสังเกตคือ เมื่อเขาได้สตุ้งสตางไป เขาเอาไปทำอะไร อันนี้คนที่เคยรู้จักหลวงพ่อเขาก็ขอความเป็นธรรมให้หลวงพ่ออลงกตว่า แล้ววันนี้ดาราศิลปินบางคนเอาจริงมีบางท่านนี่ผมเล่าให้ฟังเบื้องหลังบางท่านเนี่ย เราโทรศัพท์ไปถามเพราะผมก็จำได้ว่าผมเคยเห็นเขาไปปรากฏตัวกับพวกงานการกุศลให้หลวงพ่ออยู่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราก็ไปถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนใกล้ชิดหลวงพ่อคุณผู้ชมฮะเขาถึงมาตั้งคำถามว่าเนี่ย มีกลุ่มดาราศิลปินหรืออินฟลูบางคนเนี่ยเข้าไปขอโครงการก็เหมือนกับของงบ แล้วบอกว่าจะช่วยวัดพระบาทน้ำพุแต่สุดท้ายพอให้งบไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์ก็สงสัยว่าคุณรับงบไปเนี่ยคือจัดงานหรือมันมีส่วนต่างหรือมันเหลืออะไรไหม เราโทรศัพท์ไปหานักร้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็บอกว่าเขาถอนตัวมาแล้วจากวัดพระบาทน้ำพุก็ถามว่าเอ้าแล้วถอนออกมาเพราะอะไร เขาก็บอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่มันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าความรู้สึกของเขาอาจจะไม่เหมือนเดิม อันเนี้ยมันไม่ตรงกันแล้วเพราะคนใกล้ชิดหลวงพ่อกำลังสงสัยนักร้องบางคนว่าคุณเข้ามาเนี่ยแล้วเหมือนกับพอหลวงพ่อไม่ให้ลูกศิษย์ไม่ให้โครงการคุณก็เลยถอนตัวออกไปแต่มีบางส่วนที่คุณอาจจะได้รับ จะเรียกว่าไงรับผลประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วพอวันนี้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ย เขาก็ตั้งคำถามกลับว่าอยากให้สื่ออย่างพวกผมเนี่ยไปถามนักร้องพวกนี้บ้างว่าจริงหรือเปล่าว่าหลวงพ่อเนี่ยเมตตาขนาดไหนวันที่คุณเข้ามาหาเนี่ยมาของบหลวงพ่อท่านก็ให้และทำไมไม่บอกล่ะว่าหลวงพ่อเมตตาทำไมวันนี้เกิดเรื่องกับหลวงพ่อนักร้องผู้หญิง นักร้องผู้ชายทำไมวันนี้หายไปกันหมด บังเอิญว่าเราเนี่ยได้ไปคุยกับนักร้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็ไม่ตอบเรื่องนี้ว่าจริงเท็จประการใดจริงหรือเปล่าที่เคยไปเอางบหลวงพ่อเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมหลวงพ่ออลงกตท่านด้วยนะกับทีมลูกศิษย์ของท่านด้วยว่าเฮ้ย ผมก็เพิ่งทราบว่าเอ้ามันมีคนที่พยายามจะแห่เข้าไปเนี่ยเหมือนกับจะไปขอ ไปขอจัดงานการกุศลแต่ท่านนึกออกไหมว่าภาพงานการกุศลเนี่ย มันก็ควรจะต้องเหมือนกับดาราศิลปินไปถึงปุ๊บแล้วก็เหมือนกับอ่ะคุณก็ต้องออกเวทีเองนึกออกใช่ไหมออกเวทีเองร้องเองอะไรได้จากค่าบัตรเดี๋ยวยกให้วัดพระบาทน้ำพุ แต่ลูกศิษย์ท่านเล่าให้ฟังบอกดาราศิลปินบางคนไม่ใช่มาอย่างนี้มาเหมือนกับของงบเลยแล้วบอกเดี๋ยวจะไปจัด แล้วก็ตีจำนวนคนที่จะเข้างานเช่นบัตร หนึ่งพัน จะได้พันคน แล้วก็ของบอย่างเงี้ยออกไปเลย พอออกไปเสร็จแล้วที่เหลือถ้าวัดจะเก็บได้เท่าไหร่อันนี้คือเรื่องของวัดคือลูกศิษย์เขาก็เลยคลางแคงใจไงคุณผู้ชมว่าเฮ้ยแบบนี้มันได้ด้วยเหรอที่ดาราศิลปินบางกลุ่มมาทำกับหลวงพ่อแบบนี้ อันนี้ผมแฟร์มากนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือไม่ใช่แค่สังคมตั้งคำถามถึงหลวงพ่อวันนี้สังคมต้องหรือแม้แต่อย่างพวกผมเนี่ยทำงานผมก็ต้องตั้งคำถามกลับไปหาดารานักร้องบางคนว่าเฮ้ยพวกคุณเข้าไปหาวัดแบบนี้จุดประสงค์คุณเนี่ยดีจริงหรือเปล่าหรือพวกคุณเข้าไปแบบนี้คุณมีจุดประสงค์อะไร ไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะย้ำแต่คำถามคือลูกศิษย์กำลังบอกว่ามีกลุ่มแบบนี้เข้ามาเยอะเขาเอ่ยชื่อเลยแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อเพราะเดี๋ยวมีปัญหาตามมา อันนี้เรื่องหนึ่ง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ มีคนพูดให้ฟัง เรื่องที่ว่ามีอินฟูบางคน วันนี้ ออกมาวิจารณ์หลวงพ่อ ผมใช้คำนี้นี่ถือว่าไอ้พุทธนี่แหมมา มาพูดแทนหลวงพ่อให้เลยนะเพราะนั้นถ้าเผื่อลูกศิษย์หลวงพ่อดูอยู่นะเออต้องบอกก่อนเราไม่มีอคตินะเรื่องไหนที่ท่านฝากผมมาบอกเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังไม่ได้ปิดบังด้วย มีอินฟูบางคนอีก ประมาณว่าเข้าไปหาหลวงพ่อแล้ววันนี้หลวงพ่อท่านก็เมตตาช่วยเหลือ แหมผมพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยววัดเขาก็มีปัญหาอีกเอาว่าเขาช่วยเหลือแล้วกันถามว่าช่วยเหลือยังไงบ้างละกันไว้ในฐานที่เข้าใจหลวงพ่อก็เมตตาช่วยเหลือเพราะตอนตกอับ ปรากฏว่าอินฟูคนนี้พอหลวงพ่อเกิดเรื่อง ลูกศิษย์บางคนก็ตั้งคำถามเนี่ยบอกดูดิอินฟูพวกนี้มันหายไปหมดเลย แต่ตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยมาขอให้วัดช่วย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ย มันกลายไปว่าวันนี้ ตัววัดเองเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองส่วนคนบางคน อินฟูบางท่านผมย้ำนะหรือนักร้องบางท่านไม่ได้ทุกคนนะ เฮ้ยทำไมคุณถึงวิ่งเข้าไปหาวัดแล้วกิจกรรมบุญอันนี้มันมีสิทธิ์จะต้องตั้งคำถามกิจกรรมบุญที่คุณจัดขึ้นเนี่ยมันบุญเพื่อวัดพระบาทน้ำพุหรือมันบุญเพื่อตัว ของคุณเอง มีบางท่านวันนี้ดาราบางท่านก็ยังไม่รับโทรศัพท์ เรื่องที่ลูกศิษย์ฝากให้พวกผมไปถามดาราบางท่านว่าจริงหรือเปล่าหลวงพ่อเคยช่วยแล้ววันนี้ทำไมถึงเงียบหายไป ถ้าวันนี้เขาดูอยู่เขาคงรู้มั้งว่ากำลังพูดถึงใคร นี่ บางคนถามบอกมีดาราด้วยเหรอคนที่เขาช่วยก่อนหน้านี้ด้วยบริสุทธิ์ก็มีนะคุณผู้ชมอย่าไปตีขุมนะผมกำลังยกตัวอย่างให้ฟังว่าลูกศิษย์เขาเล่าให้ฟังว่ามีแค่บางคน ที่เหมือนกับหลวงพ่อวัดเคยช่วยพอวันนี้วัดเดือดร้อนทำไมคนพวกนี้หายไปแล้วก็มีบางคนเหมือนกับหายไปยังมาวิจารณ์หลวงพ่ออีกอันนี้เล่าสู่กันฟัง แต่ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกย้ำตรงนี้ มีบางคนถามบอกใครก็บอกว่าไม่บอก <laughs> มันบอกไม่ได้เพราะเราพยายามต้องถามเขาก่อนเวลาเวลาจะนำเสนอเนี่ยเราก็ต้องถามเขาก่อนบางคนก็ไม่รับโทรศัพท์แต่ลูกศิษย์เขาก็ตั้งคำถามกลับมาบางคนรับโทรศัพท์แล้วอย่างนักร้องผู้หญิงเนี่ยก็รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเขาถอนตัวออกมาแล้วแล้วเรื่องอื่นเขาจะไม่ขอตอบเออมันก็มีสิทธิ์ถูกป่ะที่ผมเองคนทำงานจะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ตอบก็ในเมื่อลูกศิษย์เนี่ยเขาชี้เป้ามาหาคุณแล้วเต็มๆเลยว่าเอ๊ะคุณไปหาหลวงพ่อแล้วคุณเหมือนกับ จะไปหวังอะไรจากวัดหรือเปล่าแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยวัดไม่สนับสนุนคุณก็ออกไปแต่ก็ได้รับบางส่วนจากที่ทางวัดเมตตาช่วยเหลือไปแล้ว แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมวันนี้พอหลวงพ่อเจอปัญหาพวกคุณเนี่ยเหมือนกับไม่ออกมาปกป้องท่านเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้อ้อแล้วมีอีกอันหนึ่ง คือล่าสุดเนี่ย บุคคล ที่วันนี้ จะต้องออกมาอธิบาย มีบางคนซึ่งจนถึงทุกวันนี้คุณผู้ชมฮะ อันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณบีเขานิดนึงนะ ที่เคยทำงานร่วมกับบี ถึงแม้ว่า มีการเปิดบัญชีบริจาค แต่ไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุแต่เป็นวัดอื่น ซึ่งเอาจริงๆช่องแปดเนี่ยก็กำลังจะไปสอบถามแล้วก็สอบถามมาก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์แล้ว ก็ไม่รับสาย คือผมก็งงว่าเอ๊ะ มันมีอะไรสลับซับซ้อนเหรอท่านนึกออกไหมสมมุติอะคนเราทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจอะอะพูดง่ายๆอย่างคุณบีเนี่ยคุณบีเขาก็บอกว่าเขาบริสุทธิ์ใจนึกออกใช่ไหม เอาชื่อตัวเอง ชื่อบัญชีตัวเอง ไปเปิดรับบริจาค ใจฟ้าอาทรประชานาถโปรโมทไว้แค่นี้แต่พอกดโอนปึ้งมันมีชื่อของคุณบีเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่แค่คุณบีไง ถึงคุณบีจะยืนยันว่าบริสุทธิ์เดี๋ยวคุณบีต้องไปตรวจไปอธิบายกับกระบวนการยุติธรรมว่าจริงเท็จประการใดอันเนี้ยเราเข้าใจได้แต่ปรากฏคนที่อยู่กับบีเหมือนกัน ก็ไปเปิดบัญชีรับบริจาคอีก แล้วก็ลักษณะจะเหมือนกับบีไหมก็คือเวลาโปรโมท ไม่ใส่ชื่อแต่เวลาคนกดโอนปึ้งเอ้ามันมีชื่อปรากฏด้วย แล้วไม่ได้ทำกับวัดพระบาทน้ำพุแต่ไปปรากฏกับวัดทางภาคใต้อะอย่างเงี้ยมันก็มีคำถามที่คนทำงานอย่างเราสงสัยคือเฮ้ย บีทำแบบนี้มาคนหนึ่ง คนใกล้ชิดบีเอ้าทำไมทำแบบคล้ายๆบีอีกเหมือนกันแต่ไปอีกวัดหนึ่ง นึกออกใช่ไหมแต่ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะคิดว่าเอ้ย ก็เขาอยากทำบุญน่ะอ่ะอันนี้ผมมองในแง่ดีนะ คนใกล้ชิดบีคนนี้ซึ่งก็เคย ไม่พูดต่อแล้ว บางคนก็รู้จักกันอยู่ ทำไมถึงพล็อตมันคล้ายๆกับของคุณบีแต่ก็ไม่ได้บอกเขาผิด คำถามคือบีทำแบบนี้กับวัดพระบาทน้ำพุคนใกล้ชิดก็ทำแบบนี้กับวัดทางภาคใต้ ซึ่งผมก็คิดในแง่ดีของผมว่าอะถ้าเขายังไม่ตอบคิดในแง่ดีหรือเขาอยากจะช่วยเหลือวัดวัดนี้ทางภาคใต้ และที่น่าสนใจก็เป็นวัดที่เกจิดังอีกเหมือนกัน แต่บัญชีของเขาเนี่ยปิดแล้วของคนนี้ปิดไปแล้วแล้วมาปิดก็คือตอนที่เกิดประเด็นของคุณบีขึ้นมา มันก็มีความเอ๊ะอีกว่าเอ้า ทำไมปิดในจังหวะที่คุณบีกำลังเกิดเรื่องเกิดราว แล้วเอาจริงๆที่ยังไม่ได้ออกอากาศเลยเนี่ยนะแต่ผมเล่าให้ฟังนักข่าวกับทีมงานผมเนี่ยไปที่วัดวัดนี้เลย ปรากฏวัดวัดนี้ทางภาคใต้ก็เอ๊ะกับช่องแปดอีกเหมือนกันแล้วก็บอกกับทางพวกผมว่า เฮ้ย ทำไมต้องไปเปิดบัญชีเป็นชื่อของคนคนนี้อีกทั้งที่ความเป็นจริงวัดก็มีบัญชีวัดหลายบัญชี บางคนในวัดก็เพิ่งรู้นะตอนที่นักข่าวไปหาว่าเอ้า คนสนิทกับบีไปเปิดบัญชีรับบุญอีกแล้วเหรอ ผมก็อยากให้เขาออกมาชี้แจง และผมเชื่อว่าในจำนวนนี้ที่กำลังดูอยู่อาจจะมีเขาดูอยู่ด้วยก็ได้ ยังไงรับโทรศัพท์หน่อยก็ได้นะ ผมเนี่ยแฟร์กับทุกคนเลย เพราะถึงยังไงก็ตามแต่เรื่องนี้วันหนึ่งผมว่าสื่อก็ต้องนำเสนอ เพียงแต่วันนี้เป้าเนี่ยมันไปอยู่ที่หลวงพ่อถูกตรวจสอบเยอะ เรื่องก็เลยเทน้ำหนักไปหาหลวงพ่อ แต่ไม่นานหรอก ผมว่าอีกวันสองวันเนี่ยมีปริศนาออกมาว่าคนรอบกายคุณบีก็ถึงเวลาที่ ตำรวจอาจจะต้องไปหาหรือไปเชิญหา มีบางคนคาดการณ์กันผมเห็นปริศนาบางอัน ไปไปมาๆเนี่ยยังภาวนาว่าขอให้เป็นหมายเรียกนะ เพราะโดยขั้นตอนเนี่ยถ้าโทษเนี่ยมันไม่ถึงสามปีออกหมายเรียกแต่ถ้าบางข้อหาเกินสามปี กลัวว่าจะไม่ใช่หมายเรียกกันสิ อันนี้พูดจากด้วยความเป็นห่วงแล้วผมก็พยายามให้ทีมงานผมพยายามตามเขาก็ไม่ตอบคำถาม ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะหรือเขาอยากจะไปตอบกับช่องอื่นก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าแต่ยังไงผมก็ต้องตามเรื่องนี้อยู่แล้วว่าเฮ้ยทำไมบีทำแบบนี้เอ้าคุณทำแบบนี้อีกเพราะอะไรแล้วเงินที่คุณได้วันนี้อะของบีเขาเขาชัดนะของบีวันนี้ตำรวจไปเจอ สองร้อยเอ็ม ใช่ไหม แต่ของคุณน่ะอีกคนนึงอะ คุณเงียบเลย เงียบไปเลยแล้ววัดเนี่ยเป็นคนบอกช่องแปดด้วยนะว่า เออเฮ้ยเขามาขอเปิดทำไมอ่ะ อ่ะไอเราก็งงวัดก็งง ไม่แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดนะคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้หมายความว่าเขาผิดด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราอยากรอรอให้เขาออกมาอธิบายความ จริงๆวันนี้มีเรื่องวัดทุ่งปักหินใช่ไหมถ้าใครได้ติดตามในรายการที่ผมเล่าไปแล้วอะ อันนั้นก็ ไวยาวัจกรพูดเองว่าเฮ้ย ทำไมเอาชื่อวัดไปเปิดบัญชี และเนี่ยคุณผู้ชมเห็นป่ะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าบีนะแล้วก็ไม่ได้ว่าไอ้เจ้าน้องผู้ชายคนนี้ด้วยแต่ผมมีสิทธิ์กับสังคมมีสิทธิ์จะสงสัยไหมว่า เฮ้ย ทำไมมันมันเป็นพล็อตพล็อตพล็อตเดียวกันเลยอย่างวัดทุ่งปักหินเนี่ยถ้าใครไม่ได้ติดตามคืออย่างนี้ มีการไปโปรโมทเปิด คิว อาร์ Code รับบริจาคแล้วใช้ชื่อว่าวัดทุ่งปักหินแล้วใส่หน้าหลวงพ่ออลงกตอยู่บนหลาเลยแล้วปรากฏว่าวัดทุ่งปักหินช่องแปดไปหาเจ้าอาวาสอ่ะอันนี้ท่านน่ารักมากท่านตกใจคือท่านก็ตกใจบอกเฮ้ยมาทำไมวะช่องแปดเหมือนนึกว่าเอ๊ะเราเราไปมีอะไรป่ะก็ต้องบอกหลวงพ่อหลวงพ่อไม่มีอะไรแค่บังเอิญว่ามีชื่อวัดหลวงพ่อไปปรากฏอยู่ในบัญชีเปิดรับบริจาคมหาสังฆทานแล้วหลวงพ่อรู้หรือเปล่า เจ้าอาวาสไม่รู้คุณผู้ชมฮะคำถามคือใครมันทำโบชัวนี้ แล้วปรากฏว่า เจ้าอาวาสก็ไม่รู้เรื่อง เจ้าอาวาสก็งงว่าเอ้าทำไมถึงเอาหน้าหลวงพ่ออลงกตแล้วใส่ชื่อวัดเขาแล้วบอกจะทำสังฆทาน และ คิว อาร์ Code โทษนะ มันไม่ใช่ คิว อาร์ Code เข้าวัด วัดวัดอะไรนะวัดทุ่งใช่ไหม ไม่ได้เข้าวัดทุ่งปักหินนะฮะ คำถามคือเฮ้ย ใครเป็นคนคิดอะไรแบบนี้ แล้วผมฝากผมเชื่อว่าตำรวจกองปราบตอนนี้ผมให้กำลังใจท่านสอบสวนกลางด้วยนะฮะหรือแม้แต่ตำรวจสภ.เมืองลพบุรีน่าจะเป็นงานหนักของท่านแล้วแหละเพราะวัดทุ่งปักหินเขาก็รู้สึกว่าเอาชื่อวัดเขาไปทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วเงินบริจาควันนี้คุณผู้ชมฮะ นี่วัดที่สามแล้วนะที่เล่าให้ฟัง เรื่องบีคือวัดพระบาทน้ำพุนึกออกใช่ไหมคนสนิทบีวัดทางภาคใต้ สังฆทานวัดทุ่งปักหิน คิว อาร์ Code ก็ไม่ใช่ คิว อาร์ Code วัดทุ่งปักหินนะฮะเป็นอีกบัญชีหนึ่งอีก แล้วคำถามคือถ้าเพื่อความเป็นธรรมกับบีเขาด้วยตำรวจจะไปสอบบีคุณต้องสอบคนคนนี้ด้วย ทำไมถึงกล้าเอาชื่อวัดอื่นมาโปรโมทแล้วขณะเดียวกันโทษนะ เขาไม่ได้ของด้วยนะจนถึงวันนี้แต่บัญชีเนี่ยปิดตั้งแต่ตอนที่พวกผมรายงานข่าวบัญชีปิดเลย คำถามคือเอ้า ทำไมรีบปิดอ่ะนึกออกไหมไม่ได้บอกคุณผิดนะแต่มันก็มีสิทธิ์จะถามว่า เอ๊ะ คุณไปเอาชื่อวัดทั้งวัดมาเนี่ยแล้วก็เอาหน้าหลวงพ่อไปโปรโมทแต่ขณะเดียวกันเงินเข้าบัญชีเนี่ยกี่บาท ฝากตำรวจสภ.เมืองลพบุรีด้วยนะครับถ้าดูไลฟ์ TikTok อยู่นะครับผมไม่ได้บอกคุณผิดนะแต่ตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอันนี้พูดแบบเป็นธรรมกับหลวงพ่อหลวงพ่อจะเดือดร้อนอีกไหมสมมุติหลวงพ่อไม่รู้เรื่องเอาไอ้คนเอาหน้าหลวงพ่อไปโปรโมทแล้วยัดชื่อวัดอื่นอ่ะหลวงพ่อไม่ซวยเหรอ เข้าใจใช่ไหมอันนี้ห่วงหลวงพ่อแล้วนะ แล้วคำถามคือไอ้บัญชีที่สามเนี่ยกี่บาท เงินเข้ากี่บาท ใครสอนให้ทำวิธีนี้แล้วทำไมเวลามันปิดเนี่ยมันปิดคือช่วงจังหวะที่มีข่าวคุณเบียร์ปิดปึ้ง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  และถ้าไม่มีข่าวเบียร์ แล้วอย่างกลุ่มเนี้ย ทำมาแล้วกี่ครั้ง ไม่ได้บอกคุณผิดนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเห็นคลิปผม อธิบายกับผมได้เพราะมันมีหลักฐานพวกคุณน่ะหิ้วของหน้าหลาเลยว่าไปวัดไหนวัดไหนแต่วัดทุ่งปากหินที่คุณเอาชื่อเข้าไปโปรโมทคุณดันไม่ไปและที่ผมอยากรู้ถ้าคุณดูผมอยู่นะให้สัมภาษณ์ได้เลยว่าเงินในบัญชีกี่บาท เพราะ คนทำบุญเขาก็มีสิทธิ์อยากจะรู้ว่าบริสุทธิ์ใจขนาดไหน มันน่าสนใจไงว่าเฮ้ยแล้วแล้วทำไม ไม่มีคนกล้าทำแบบนี้อ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าคุณผิดแล้วผมเชื่อว่าคุณต้องดูผม แล้วผมบอกว่าผมให้ความเป็นธรรมคุณผมก็ไม่ได้ว่าคุณผิดแต่ผมสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคุณกล้าทำแบบนี้แล้วคุณทำกับพระผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ยังไง คำถามคือแล้วของบริจาคคุณเอาไปให้อีกวัดหนึ่งด้วยนะคุณไม่ได้วัดให้วัดหินปักทุ่งใช่ไหม หรือทุ่งปักหินวะ หินปักทุ่ง <laughs> จำชื่อวัดไม่ค่อยได้ละเออวัดหินนะผมเรียกวัดหิน หินปักทุ่ง เอาชื่อวัดเขาแต่ไม่ได้ให้ของเขานึกออกป่ะแล้วเอาของไปให้อีกวัดหนึ่งอีกและไอ้วัดที่สองก็งงเฮ้ยไม่ได้ขอไม่ได้ขอสังฆทานด้วยแต่อยู่คุณเอาของมาให้แล้ววัดที่สองก็ไม่กล้าใช้อีก คือท่านงงเหมือนกับผมไหมว่า เฮ้ยมัน มันเกิดอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีกระบวนการที่ เอาชื่อคนอื่นไปเปิดบัญชี แล้วก็บอกเป็นบัญชีบุญ โดยที่วัดไม่รู้เรื่อง นึกออกไหม นี่ยังไม่นับรวมเรื่องใบอนุโมทนาบัตรซึ่งก็คงฟังจากรายการพี่หนุ่มกรรชัยแล้วนะผมคงไม่ทวนแล้ว จริงๆมีอีกแล้วมีจริงมีบัญชีที่สี่นะนี่ผมยังไม่บัญชีที่ห้ามีอีก ผมเห็นพี่หนุ่มแกยับยับเอาไว้อะโหนกระแสอะ แกบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนรอบตัวใช่ไหม <laughs> รอพี่หนุ่มกรรชัยเล่าบ้างเออ <laughs> ก็ขอบคุณพี่หนุ่มนะถ้าเผื่อพี่หนุ่มมาเห็นไลฟ์พี่หนุ่มไม่ต้องโยนมาผมเยอะนะ <laughs> แค่นี้ผมแค่นี้ผมกับน้องๆก็เยอะพอแล้วกลับไปที่พี่หนุ่มกรรชัยบ้างจริงๆผมก็จะเปิดผู้หญิงคนนี้นะไม่เปิดผมรอให้เครดิตคุณหนุ่มกรรชัยเปิดเลยนี่ฮะ แต่ไม่ได้บอกว่าเธอผิดนะเออถ้าผู้หญิงคนนี้ดูอยู่นะเดี๋ยวเมื่อกี้กี่วัดแล้วสามแล้วใช่ป่ะ อ่ะสี่คนที่สี่เดี๋ยวมีคนที่ห้าอีก และดีไม่ดีมีคนที่หกขึ้นมาอีก ไม่ได้บอกว่าใครผิดแต่ทั้งหมดนี้แค่ตั้งคำถามว่า ทำไมถึงไม่บอกวัด บางเคสทำไมไม่เอาเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรงไปหาวัดทำไมต้องไปหาบัญชีพวกคุณและผมเชื่อว่ากองปราบตอนนี้เขาบอกว่าเขาขอตรวจสอบหลวงพ่อกับตรวจสอบคุณบีและคิวต่อมาก็คือคนรอบๆตัว ซึ่งยังรอฟังคำชี้แจงอยู่ ไม่ต้องถามตัวย่อไม่มีทางบอกครับเพราะตราบใดศาลยังไม่ตัดสินเขาคือผู้บริสุทธิ์เสมอ